ว่างทีไรก็ต้องทำเมนูนี้ทุกทีเลยค่ะทุกคน ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะทำง่ายง่ายค่ะ แค่เอาพริกแกงปลากระป๋องกระชายแล้วก็หัวหอมมาปั่นรวมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปใส่หม้อเลยค่ะทุกคน เอาเครื่องแกงนี้นะคะ ใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็เติมกะทิลงไปนิดหน่อยค่ะทุกคน นี่พอคลุกคลิกเลยนะคะ จากนั้นก็ผัดผัดผัดค่ะ ให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แอดมินทำบ่อยบ่อยบ่อยที่สุดเลยค่ะ ทำทีไรก็ลงคลิปทุกทีเลย เพราะว่ามันอร่อยอยากจะให้ชิมด้วยกันค่ะ พอเขาเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ตับลงไปค่ะ เราจะใส่ตับลงไปผัดกับ
เครื่องแกงของเรานั่นเองค่ะทุกคน เพื่อให้มันหอมแล้วก็เข้าเนื้อนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนค่อนกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นั่นเองค่ะ พอตับเราเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เริ่มไปทางสุกอะ ไม่ต้องสุกนะคะ แต่ว่าให้มันสีเปลี่ยนค่ะ เราก็ให้เติมน้ำลงไปค่ะ เท่าที่เราต้องการเลย ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยค่ะ วันนี้ใช้ปลากระป๋อง <laughs> แค่กระป๋องเดียว น้ำก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ถามว่าทำไมใส่กระป๋องเดียว มีอยู่แค่นั้นนะคะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมสิ่งที่เราชอบก็คือเลือดไก่นั่นเองค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือทุบก็ได้ค่ะ แล้วก็หัวหอมนะคะ บุพอแตกค่ะ จากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้เขาเดือด โดยในช่วงนี้เราก็เร่งไฟขึ้นเป็นกลางนะคะ ปิดฝาไว้สักหน่อยนี่ดูสิเดือดแล้ว พอเดือดเรียบร้อยค่ะ ปรุงค่ะ มาดูเครื่องปรุงของเราก็แสนจะง่ายเลยนะคะ เริ่มที่น้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็รสดีตามไปค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำปลาแค่นี้นะคะทุกคน กะกะเอากับปริมาณของน้ำเลยนะคะ ชิมไปเรื่อยๆ ใส่ทีละนิดละหน่อยก่อนก็ได้ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะโหมกระหน่ำผักลงไปนะคะ ก็จะมีใบแมงลักนะคะ ต้นหอมผักชีลาว ใบมะกรูด อุ้ยใส่เข้าไปเลยค่ะ อะไรที่มันหอมๆเนี่ยนะคะ นี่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 หน้าตาน่ากินแล้วใช่ไหมคะทุกคนดูสิอุ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งว้ายทุกคนลืมใส่สิ่งที่ชอบที่สุดนั่นก็คือลูกชิ้นปลาค่ะทุกคนโอ้ยเกือบลืมนะนี่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ของโปรดค่ะ พอใส่ลูกชิ้นปลาเรียบร้อยดูน่ากินขึ้นไปอีกอุ้ยเมื่อไหร่จะสุกนะเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่ก็ปิดไฟได้เลยค่ะทุกคนนี่เดือดขนาดนี้อื้อหือ น้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนน้ำยาของเราต่อไปก็ขนมจีนมาเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ ทั้งหมดนี้ทำไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ ทุกคน เพราะทุกอย่างมันก็สุกง่ายนะ นี่นี่นี่ดูสิ ร้อนๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองติดใจทุกครั้งที่ทำก็อร่อยทุกครั้งเลยล่ะค่ะ เมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนั่นเองค่ะ ดูสิ อุ้ย
แซ่บๆเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ หืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ กินไปฟังธรรมไปนะคะ ช่องทางใหม่ของเราค่ะ ได้กินด้วยได้ฟังธรรมด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ